ถึงกล้าให้ราคานี้เพราะว่า ยุ้ยทำเป็นหลอดเล็กนะคะจริงๆจะทำ up size ใหญ่ตามแบบที่ขายแบบภู่หลานชา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ปกติสินค้ายุ้ย จะทำไซส์ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงแต่พอเราทำไซส์เล็กปุ๊บเราอยากให้ คนที่ติดตามเพจของภู่หลานนะคะได้ลองนะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้แต่มันก็จะอาจจะแพงกว่า สารส้มลูกกลิ้งทั่วไปหรือสเปรย์ทั่วไปอยู่แต่มันพอซื้อได้ความแตกต่างของสเปรย์ตัวนี้คืออะไร ยุ้ยต้องการให้คนที่มีกลิ่นเต่ากับเหงื่อเยอะใช้นะคะคนที่ไม่ได้มีกลิ่นเต่าไม่ได้มีเหงื่อเยอะคุณใช้ปกติตามท้องตลาดได้เลยนะคะถ้าคุณใช้สารส้มอยู่ก้อนละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทสี่สิบบาททาจักแร้แล้วรักแร้คุณหายเหม็นเนาะรักแร้คุณหายเหม็นเหงื่อคุณหายคุณใช้ไปเลยยุ้ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะสารส้มเนี่ยดีนะคะดียุ้ยเคยใช้แล้วแต่มันเอาเต่าเราไม่ลงคือเหงื่อเรายังออกอยู่กลิ่นเต่าเราออกอยู่